กราบสบายดี หมู่เพื่อน FC เนาะคลิปเฮาก็สิมีหลากหลาย
มื้อนี้ก็ไปถ่ายอยู่หน้าที่มา ขออนุญาตถ่ายเด้อเอามาเด้อถ่ายรถถ่ายรถถ่าย
แบบหลายแนวเนาะมื้อนี้ก็สิมา บ่แม่นสิมาดอกซ่อมรถเพิ่นเอารถไถมาให้ซ่อมเนาะ
ขออนุญาตหน่อยเด้อ
ก็เลยซ่อมรถไถ จักรรถไถนาเนาะอันนี้ก็
คนก็เบิ่งเป็นพันปลายนะฮะก็ได้ 300,000
สภาพอาการก็คือว่าแหละ
แสดงว่าคนเบิ่งดีอยู่
น้ำมันออกท่อไอเสีย เนาะนี่น้ำมันออกท่อไอเสียจนว่า อันได้ใส่อาพดไม้เนาะ
ข้าวไว้ลงไป
ครอบอันกันศาสตร์
พอไปเจ้าขางัวแล้ว
อันสาดน้ำมันเพิ่นว่าย่านกั้นใจสิตายยันมาบ่ฮอดบ้านเนาะเพิ่นไปทงไปถามเนาะอาการของเจ้าตัวนี้
ขออนุญาตถ่ายทำ
ก็ได้ทำการรื้อมา เช็คล้างทำความสะอาด คือ ซาบกะเบิดเนาะซาบเป็นห้อยนั่นล่ะ ซาบตัวนี้ เป็นห้อย ลูกกะผู้ โอ้อาการลูกเบรกมาแล้วนี่เป็นลูกเบรกลูกก็เป็นห้อยแวนติด ตัวหนึ่งเนาะ ไปต่อบ่ได้แต่ว่ายังติดได้คือบ่ ควรเติบหนึ่ง ปอกก็เป็นห้อยเนาะปอกสูบก็เป็นห้อยเนาะ บ่เบิ่งปอกสูบปอกสูบเป็นห้อยนะบ่ได้เหลือ อันนี้ก็ปอกสูบ เป็นห้อยอย่างหนักหน่วงเลยก็เลยเปลี่ยน เสือสูบใหม่ปอกสูบใหม่ปอกสูบใหม่กับ ปอกลูกสูบ มาพร้อมกันปลูกวาวก็ยังดีเนาะ วาวก็ดีอยู่เบิ่งสภาพ ก็พอใส่เนาะวาวยังหนายังไปต่อได้ ยังหนาอยู่ไอดีอยากบางหน่อยหนึงแต่ว่าไปต่อได้เนาะ เช็คมึงหลอดวาวก่อน ยังได้อยู่ วาวยังได้อยู่เนาะยังไปต่อได้ ยังไปต่อได้เนาะ ไปต่อได้อยู่แต่บ่ค่อยคักปานใดเนาะจริงต้อง เปลี่ยน ใหม่ดอกวาวค่ะ หลอดวาวก็ต้องเปลี่ยนเนาะ แต่งบบ่หลายก็เอาพอส่ำนี้ ก็ไปได้เนาะ ก็ ไปกินก็สุดน้อยเนาะสุดหนึ่ง ซื้อสูบก็มาเลยนี่เนาะอะไรซื้อสูบ ของคูโบต้า จักแท้หรือจักปลอมบ่ฮู้เนาะ นี่เนาะ ได้มาทำการใส่เรียบร้อย อันนี้ก็เป็น นี่เป็นห้อยอย่างขนาดเลย ซาบก็เป็นห้อยขนาด ได้ทำการซื้อใหม่ไหม เบิกใหม่ไปเลย อันนี้ก็สิมาล่างเนาะ ขัดๆถูๆออกนะ ก็ เนาะ <laughs> วิธี อีกแบบหนึ่งเด้อในสูตร อยากใส่น้ำมันอันสีนี่เนาะนี่เด้อ เอาอัดลม ปูดปูดปูดเลย เอาอัดลมเข้าไปแล้วก็สีดเข้าไปเลยเนาะ สีดน้ำมันเข้าไป เดี๋ยวนี้ก็ยังเข่าแหวนอยู่เนาะ
กิ๊บล็อกปอกมันยังไม่ได้แถมมาให้เนาะ ใส่กับเก่า
โอ้น้ำมันสีดพ่งดุงพี่เลย เนาะ คือปอกสูบใหม่ น้ำของคนข้างเติมบ่เลือกเนาะ มีแต่ขี้ตม ผมเต็มอยู่เนี่ยนะ น้ำต้องเติมให้สะอาดเด้อคันบ่มีน้ำยาใส่กัน เพราะว่ามันสิมีเศษตะกอนขี้ตม อยู่ในเครื่องนี่มีแต่ขี้ตมนั่นอยู่ในนี่เอาออกขี้ตมขี้ดิน เต็มอายะอยู่ นี่แหละ คือสิมีหยังหลายเพราะว่าปัญหาก็คือเรา เจอแล้วเนาะคือว่าแหละ น้ำมันไอเสีย <laughs> น้ำมันเครื่องออกท่อควัน ลูกปอกสูบไปไปเลยเนาะสิเปลี่ยนแต่แหวนบ่ได้เด้อต้องเปลี่ยนยกไปเลย เพื่อการใช้งานที่ยาวนานเนาะ นี่ลูกก็มาเลยเนาะ ลูกใหม่ก้านเดิม น้ำมันกระตุกหนึ่ง เป็นสุดหนึ่ง เห็นนะสุดน้อยสุดหนึ่ง เนาะ แต่เบิ่งตอนจบ เป็นอะไรเนาะ สีคลิปก็สีประมาณนี้แหละเนาะ สำหรับเครื่องเจ้าคูบูบ่เป็นคูบูต้าเนาะ โกลเด้นโบเห็นบ่ โกลเด้นโบ น้ำมันเครื่องออกท่อควันท่อไอเสีย บ่แม่นแหวนรวมอย่างเดียวเด้ อันนี้คือ ลูกแหวนเนาะ เสื้อสูบไปหมดเลยแล้วก็ ดีแต่อันข้อเหวี่ยงบ่เป็นฮอยเนาะ
เป็นคือกัน
อันพอ เป็นบ่
เป็น
ข้อเหวี่ยงเบิ่งข้อเหวี่ยง เป็นฮอยเนาะเป็นฮอย
จริงบ่ต้องเอาไปกึ่งแต่บ่กึ่งก็ต้องเปลี่ยนเป็นเซตเลย
เป็นฮอยอยู่เป็นฮอยพันหลาย เป็นฮอยเนาะ อ่ะก็ยังใส่ต่อได้อยู่ คักแท้ก็ต้องไปกึ่งเนาะอันนี้บ่ได้กึ่ง กึ่งคือสิงบบานเนาะ เป็นฮอยเล็กน้อยเนาะ ตามสันนิษฐานนี่ คือสิเป็น สาเหตุมานำน้ำมันเครื่อง อาจสิเติม มีแต่เติมเบิ่งทรงนี่ บ่เคยเปลี่ยนจักเทื่อเบิ่งสภาพรถคันนี้ สิเฮ็ดให้อายุการใช้งานของจักรตัวนี้สิ ลดลง อาจจะพังไวเนาะ